สวัสดีครับพี่ๆวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนาหอมฟุ้งนะครับเจ็ดสิบวันข้าวเขาเริ่มออกแล้วนะครับนี่ให้ดูรวงออกแล้วนะครับนี่ครับ ทยอยออกแล้วนะครับก็มีพี่ๆได้สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของอ่ายาคุมหญ้าเนี่ยอ่าทำไมมีหญ้าเยอะนะครับอ่าของต้อมก็มีนะรอบนี้เพราะว่าที่ไม่เสมอกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรื่องน้ำน้ำต้อมอ่าน้ำบ่อไม่ออก นะครับเพิ่งจะมาออกในวันสองวันนี้ครับก็ อ่ามีปัญหาแน่เรื่องหญ้านะครับตอนแรกไม่มีหญ้าเลยครับคราวนี้พอน้ำไม่มีหญ้าขึ้นเยอะก็คือปัญหาในช่วงที่หญ้าจะขึ้นคือช่วงแรกเราต้องเอาให้อยู่นะครับหนึ่งเดือนแรกที่อย่างที่ต้อมบอก ถ้าพ้นจากหนึ่งเดือนแรกไปแล้วปัญหาจะไม่ค่อยมีเพราะข้าวเขาเบียดขึ้นมาแล้วนะครับแต่ถ้าช่วงแรกเนี่ยคุมไม่ได้นะครับจะมีปัญหาแน่ของต้อมก็หลุดมาพอได้เลย นะครับลิเกพอได้เลยเหมือนกันนะทางเนี้ย เพราะว่ามันไม่เสมอกัน ที่นาอันใหญ่ยิ่งกว่ารอบที่แล้วครับทางเนี้ยเป็นเป็นแบบตรงกลางสูงตรงกลางสูงหลังสูงนะครับรอบหน้าเดี๋ยวให้เขาดันให้ใหม่หมดเลยไล่จากหลังไปให้ในบ้านให้หมดเลย นะครับเป็นอะไรที่มันสำคัญที่ว่าเอาเอาหญ้ากันไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเรื่องน้ำสภาพดินดินเป็นแบบสูงสูงต่ำต่ำไม่เรียบอะครับมันมีแน่นอนของต้อมยังเป็นเลยนะครับของต้อมยังเป็นเลย คือส่วนเรื่องของยาหญ้าเนี่ยจะคุมเลนคุมค่าหรือยาเก็บเนี่ยต้อมมองว่าเป็นองค์ประกอบเป็นองค์ประกอบตัวแรกก่อนนะครับแต่ตัวที่สองก็คือว่าเรื่องน้ำครั้งที่สามตาตัวที่สามก็คือเรื่องดินนะคือพื้นที่ของเรานั่นแหละคือสามอย่างเนี้ยยังไงก็ต้องต้องพึ่งพากันก็คือยาเราก็ต้องดูตัวยาที่ค่อนข้างที่จะเก็บได้ทุกหญ้าถูกไหมครับอ่าอย่างคุมเลนเราก็ฉีดตั้งแต่แรกเลยสอบไม่เกินสามวันเราก็ฉีดนะครับแล้วอีกหนึ่งอย่างก็คือไอ้เรื่องของคุมค่าเนี่ยในช่วง เจ็ดแปด วันเนี่ยถ้าเราฉีดคุมค่าแล้วเราไม่มีน้ำอัดอ่ะข้าวก็จะเหลืองถ้าปล่อยไว้นานอ่ะแล้วถ้าเรามาอัดน้ำไม่เยอะหญ้าก็จะขึ้นอ้าวเราก็ต้องมาเก็บอีกเนี่ยครับมันประเด็นสำคัญก็คือว่าที่นาไม่เสมอกันแล้วก็เรื่องของปริมาณน้ำที่เราจะใส่เนี่ยน้ำเราไม่เพียงพอเหมือนของต้อมต้อมไม่มีน้ำพอน้ำไม่ออกนะครับเพิ่งจะมาออกวันสองวันเนี้ยแล้วก็เริ่มดึงเมื่อวานนี้เริ่มดึงอัดมาเพราะว่าข้าวออกแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ข้าวเขาเริ่มออกแล้วอ่ะอืม ก็ดึงหล่อๆไว้นะครับดึงหล่อๆไว้นะครับก็อย่างที่บอกนะว่าเรื่องหญ้านี่สำคัญถ้าหญ้าเยอะเนี่ยข้าวไม่ค่อยได้แน่นอนอันนี้รับประกันได้เลยแล้วยิ่งแปลงไหนที่ไม่ค่อยใส่ปุ๋ยไม่ค่อยฉีดยานะครับถ้าหญ้าเยอะๆนะเรียบร้อยครับเอาไปกินหมดหญ้า นะครับก็คือมันพูดยากเนาะเพราะว่าหนึ่งอย่างของต้อมก็ยังหลุดเยอะนะครับ รอบนี้ตอนแรกไม่มีเลยนะเนี่ยมีโค้งๆเนี่ยโผล่ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าน้ำไม่มีใส่พอน้ำแห้งนานเกินแห้งนานเกินไม่มีน้ำใส่มันก็เลยขึ้น นะครับแล้วต้อมฉีดคุมเลนรอบเดียวด้วยไงเรื่องของเรื่องปกติต้อมก็ฉีดรอบเดียวก็อยู่นะ มีรอบนี้เนี่ยรู้สึกว่าอ่าที่มันสูงรอบหน้าต้องให้เขาดันใหม่อันใหญ่อ่ะให้เอาเอาเอาข้างหลังเนี่ยครับ ไปเททางนู้นให้หมดเลยเอาทางนี้ให้ต่ำให้หมดเลยเดี๋ยวรอบหน้าต้องทำแบบนั้นนะครับก็อย่างที่บอกนะเรื่องของหญ้าเรื่องของน้ำอ่ะก็ช่วงนี้ฝนฟ้าอากาศก็ตกอ่อยๆมาบ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้หนักแถวบ้านต้อมไม่มีเลยนะครับไปตกที่อื่นหมด นะครับ ข้าวสามสายพันธุ์นะครับเจ็ดสิบวันแล้วคือว่าโอเคอยู่นะครับ มันก็จะมีแกนๆบ้างนะครับ ขาดปุ๋ยบ้าง เพราะว่าต้อมมาใส่ปุ๋ยแค่สองรอบในช่วงต้อมใส่ไวอย่างนี้ดีกว่า ช่วงข้าวตั้งท้องต้อมไม่ได้ไม่ได้ใส่อ่าแต่ต้อมดูปุ๋ยแล้วค่อนข้างที่จะกินได้ยาวนานนะครับ ก็เลยฉีดยาประคองเอาก็ก็ถือว่าโอเคเนาะเพราะว่าข้าวราคาข้าวแบบนี้มันก็พูดยากนะ พูดยากเหมือนกัน เพราะว่าถ้าเราไปลงทุนเยอะบางทีมัน หักไปหักมาแล้วมันก็ไม่ค่อยเหลือนะครับ มันก็ไม่ค่อยเหลือ เราก็เอาเท่าที่ว่าเราไหวดีกว่านะครับ ส่วนที่พี่น้องๆท่านไหนนะครับ ที่ต้องการหมักอ่าหมักหญ้าหมักข้าวดีดข้าวเด้งเหมือนของต้อมนะครับ อ่าหรือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนเร่งรากกระชากกอ หรือเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ์ข้าวนะครับ ติดต่อสอบถามทางข้อความต้อมได้ หรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับ ในช่องทางของ YouTube นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก ศูนย์ เก้า เก้า สี่ หนึ่ง เก้า เก้า สาม หก หก